ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 531 ความหวังในการรวมใต้หล้าให้เป็นหนึ่ง ไปชิงเหยียนเคาะนิ้วลงบนโต๊ะหากฮ่องเต้ทรงไม่พระราชทานอนุญาตให้ฉางหลานนำทหารอยู่ฝึกซ้อมต่อที่หนานหลงด้วยตัวเองแล้วรายงานให้ท่านน้าชายรับรู้เป็นระยะ ส่วนท่านน้าชายแซงทำเป็นรบพ่ายแพ้ถอยทัพหนี จากนั้นขอเงินและเสบียงอาหารจากราชสำนักเพิ่มก็พอเจ้ากะ ต่งฉางหลานขมวดคิ้วพี่หญิงหากบุกไปถึงหนานหลงแล้วทว่าเสบียงส่งมาไม่ทันจะทำเช่นไรขอรับ หนานหลงบุกปล้นเสบียงของพวกเราได้ พวกเราบุกปล้นพวกเขาบ้างไม่ได้อย่างนั้นหรือไปชิงเหยียนกล่าวอย่างมีเหตุผลกองทัพเติงโจสามารถทำให้ชาวหนานหลงกลายมาเป็นทหารของเราสอนพวกเขาทำไร่นาปลูกผักผลไม้แอบเปิดตลาดแลกเปลี่ยนสินค้าอย่างลับๆค่อยๆทำให้ชาวหนานหลงกลายมาเป็นคนของต้าจิ้นให้ได้ไม่ว่าจะเป็นชาวหลงตีหรือต้าจิ้นพวกเขาแค่อยากมีชีวิตที่กินอิ่มนอนหลับด้วยกันทั้งสิ้นที่จีโฮบุกโจมตีแคว้นเล็กมากมายจนดับสลายและไม่มีคนต่อต้าน เหตุผลสำคัญก็เพราะชาวบ้านเหล่านั้นกินอิ่มนอนหลับมีชีวิตที่ดีขึ้น ดังนั้นชาวบ้านถึงยอมสวามิภักดิ์ต่อนาง ชาวบ้านต้าจิ้นเกิดมาในยุคที่มีแต่ความวุ่นวายพวกเขาขอเพียงมีอาหารเลี้ยงปากท้อง มีชีวิตอยู่ต่อไปมีเสื้อผ้าใส่ให้ความอบอุ่นช่วงฤดูหนาวเป็นลำดับแรกต่อมาถึงจะคำนึงเรื่องรู้หนังสือรสชาติของอาหารคุณภาพของเสื้อผ้าที่ใส่ชาวบ้านแคว้นหนานหลงย่อมคิดเช่นเดียวกับชาวบ้านต้าจิ้นไปชิงเงอเหยียนมองไปทางต่งฉางหลานเส้นทางนี้ยากลำบากทว่าหากทำสำเร็จเราจะได้รับความคุ้มครองจากชาวบ้านหลงตีหากพวกเรานำกองทัพไปตั้งค่ายอยู่ที่หนานหลงเหมือนดั่งที่ต้าเยี่ยนทำชาวบ้านย่อมต่อต้านและเป็นปรปักษ์กับเราเพราะเป่ยหลงเป็นคนขอให้ต้าเยี่ยนไปช่วย ส่วนพวกเราบุกโจมตีเข้าไป ต่งชิงเยเว่สูดหายใจเข้าปอดลึกเอนกายพิงเก้าอี้ทางด้านหลังยกถ้วยชาที่วางอยู่บนโต๊ะตรงหน้าขึ้นแกว่งถ้วยชาเล็กน้อยเขารู้สึกว่าหลานสาวของตนผู้นี้มีพรสวรรค์ที่ยิ่งใหญ่ ท่านน้าชายใจของราษฎรคือกำลังสนับสนุนที่แข็งแกร่งที่สุดและมีอำนาจมหาศาล เราต้องยึดดินแดนทว่าต้องการใจของชาวบ้านเช่นเดียวกันนี่ถือเป็นการหลีกเลี่ยงการนองเลือดที่ดีที่สุดเจ้ากะไปชิงเหยียนกล่าว ช้างหลาน เจ้ามีความเห็นเช่นไรต่งชิงเยเว่มองไปทางบุตรชายคนโตด้วยแววตาที่เป็นประกาย ต่งช้างหลานคือบุตรชายคนโตของต่งชิงเยเว่ ต่งชิงเยว่อุ้มเขาไว้ในอ้อมกอดและอบรมสั่งสอนเขามาตั้งแต่เล็กต่งชิงเยเว่อายากฟังความคิดเห็นของบุตรชายในเรื่องนี้มาก ท่านพ่อข้าคิดว่าพี่หญิงกล่าวมีเหตุผลมากขอรับข้าจะนำกองทัพเติงโจไปยังหนานหลงเรื่องที่เหลือสามารถมอบให้ฉางเม่าจัดการได้ขอรับข้าจะทำเรื่องนี้ให้ดีที่สุดขอรับต่งฉางหลานยกมือคารวะต่งชิงเยเว่รู้สึกเลือดในกายพลุ่งพล่านอยากสร้างผลงานชิ้นใหญ่ ก่อนหน้านี้ในสายตาของต่งฉางหลานหลงตีและต้าจิ้นคือศัตรูกันทว่าเมื่อได้ยินคำกล่าวของไปชิงเหยียนชายหนุ่มเหมือนจะกระจ่างแจ้งแล้ว ใต้ล่านี้ไม่ควรแบ่งแยกเป็นต้าจิ้นหรือหลงตีหากชาวบ้านของหลงตีมีกินมีใช้ผู้ใดอยากจะมาปล้นชิงเสบียงของต้าจิ้นกัน หากไม่มองแค่ผลประโยชน์ตรงหน้าแล้วมองให้ไกลกว่านั้นหากวันหนึ่งใต้ล่ารวมเป็นหนึ่งหากเขาสอนชาวหลงตีทำไร่นาเย็บปักถักร้อยสอนให้รู้หนังสือของต้าจิ้นเมื่อวันที่ทุกแคว้นรวมเป็นหนึ่งหลงตีจะไม่เกิดความวุ่นวายแน่นอน คนที่เกิดมาในครอบครัวของนักรบผู้ใดไม่มีความทะเยอทะยานอยากเป็นคนทำให้ใต้ล่ารวมเป็นหนึ่งบ้างทว่าจักรพรรดิของต้าจิ้นไร้ความสามารถบรรดาแม่ทัพจึงได้แต่เอาตัวรอดเท่านั้น ทว่า คำกล่าวของไปชิงเหยียนทำให้ต่งฉางหลานเห็นความหวังในการรวมใต้ล่าให้เป็นหนึ่งต่งฉางหลานจะไม่เลือดร้อนได้อย่างไร ต่งฉางหลานรู้สึกโชคดีที่ญาติผู้พี่มาที่นี่มิเช่นนั้นเขาคงไม่อาจกล่าวโน้มน้าวท่านพ่อได้แน่ต่งฉางหลานรู้สึกนับถือไปชิงเหยียนมากกว่าเดิม ต่งชิงเยเว่พยักหน้าวางถ้วยน้ำชาลงบนโต๊ะกล่าวอย่างจริงจังเรื่องนี้ต้องคิดและวางแผนอย่างรอบคอบพ่อมอบหมายให้เจ้าและฉางเม่ารับผิดชอบเรื่องนี้หลังเก็บเกี่ยวผลผลิตของฤดูใบไม้ร่วงเสร็จ พ่อจะดูแลเรื่องอพยพชาวบ้านออกจากเมืองเอง ทุกอย่างได้ข้อสรุปแล้ว ไปชิงเหยียนยกยิ้มมุมปาก นางรู้มาตลอดว่าปณิธานของท่านน้าชายต่งชิงเยเว่ไม่เคยดับสูญทว่าจักรพรรดิไร้ความสามารถแม้ท่านน้าชายของนางมีความทะเยอทะยานทว่าเขาก็ทำอันใดไม่ได้ ก่อนหน้านี้ตอนที่ท่านปู่ของนางยังอยู่ท่านน้าชายยังพอมีความหวังต่อมาท่านปู่จากไปแล้วเลือดร้อนที่พลุ่งพล่านของท่านน้าชายก็เย็นลงเช่นเดียวกัน ตอนอพยพชาวบ้านออกจากเติงโจที่นี่คงวุ่นวายมากท่านน้าชายข้ามาที่นี่โดยอ้างว่าจะมารับท่านยายกลับไปอยู่เป็นเพื่อนท่านแม่ที่ซั่วหยาง ให้ท่านยายและสตรีตระกูลต่งไปอยู่ที่ซั่วหยางสักพักเถิดเจ้ากะเมื่อเติงโจสงบลงแล้วค่อยพาท่านยายกลับมาเจ้ากะ ต่งชิงเยเว่สายหน้าพาท่านยายเจ้าไปคนเดียวก็พอ หากพาสตรีของจวนต่งไปหมด ชาวบ้านที่จับจ้องอยู่อาจคิดว่าพวกเรารู้ข่าวล่วงหน้าจึงพาครอบครัวอพยพออกไปก่อน พวกเขาอาจไม่พอใจและสร้างความวุ่นวายขึ้นได้ ไปชิงเหยียนเข้าใจความกังวลของต่งชิงเยเว่ดี คุณชายรองหลัวอีเหนียงหนึ่งโปรดรอสักครู่ นายท่านกำลังปรึกษาเรื่องสำคัญอยู่กับคุณชายใหญ่ในห้องตำราขอรับ ต่งฉางเม่าและหลัวอีเหนียงผู้เป็นมารดาแท้ๆพาลุงแท้ๆของต่งฉางเม่ามาคารวะต่งชิงเยเว่ทว่าถูกองครักษ์ข้างกายของต่งชิงเยเว่ห้ามไว้ที่หน้าประตูเรือนเสียก่อน เมื่อชิวหวนเห็นลุงของต่งฉางเม่ามองสำรวจไปรอบๆนางเหงื่อตกจนใบหน้าซีดเผือดเดิมทีนางยืนอยู่ข้างกายของชุนเถาบัดนี้แอบหลบไปซ่อนอยู่ด้านหลังของชุนเถา ชุนเถาหันไปมองชิวหวนอย่างแปลกใจแวบหนึ่งเมื่อหันหน้ากลับมาก็เห็นสายตาที่มองสำรวจมาทางตนของหลัวฟู่กุ้ยซึ่งเป็นลุงของต่งฉางเม่าชุนเถารู้สึกอึดอัดนางขมวดคิ้วแน่นก้มหน้าลงต่ำอย่างสงบเสงี่ยมอยู่ที่เดิม ปีนี้หลัวฟู่กุ้ยอายุ31 ก่อนหน้านี้เคยคุยเรื่องแต่งงานไว้แล้วทว่าหลัวฟู่กุ้ยติดการพนันอย่างหนักชอบไปเสพสำราญอยู่ที่หอนางลมคู่ครองดีๆจึงหลุดลอยไป ต่อมาหลัวอีเหนียงไม่รู้จะทำเช่นไรจึงขอร้องให้ต่งชิงเยว่อนุญาตให้หลัวฟู่กุ้ยไปฝึกทหารในกองทัพเติงโจว นางไม่ได้หวังให้หลัวฟู่กุ้ยเป็นนายกอง5หรือนายกอง10ขอเพียงเขาเลิกการพนันและเลิกไปที่หอนางโลมได้ก็พอใจมากแล้ว กฎของกองทัพเติงโจวเข้มงวดมากต่งชิงเยว่ให้หลัวอีเหนียงพาคนมาให้เขาดูก่อนหากเป็นคนหล่อและเกียจคร้านต่อให้หลัวอีเหนียงและต่งฉางเม่าคุกเข่าอ้อนวอนเขาเขาก็ไม่มีทางรับไว้เด็ดขาด หลัวอีเหนียงรู้ดีว่าต่งชิงเยว่เป็นคนกล่าวคำไหนคำนั้น นางจึงไม่กล้าให้หลัวฟู่กุ้ยมาหาต่งชิงเยว่เสียที บัดนี้หลานสาวที่ต่งชิงเว่รักมากที่สุดอย่างองค์หญิงเจิ้นกัวไปชิงเหยียนเดินทางมายังเติงโจวหลัวอีเหนียงจึงถือโอกาสนี้พาพี่ชายของตนมาพบต่งชิงเยว่ไม่แน่หากต่งชิงเยว่อารมณ์ดีเขาอาจยอมรับพี่ชายนางไว้ก็ได้ นายท่านให้ข้าและฉางเม่าพาพี่ชายมาคารวะเขาไม่ต้องเป็นห่วง นายท่านรู้เรื่องแล้วหลัวอีเหนียงกล่าวยิ้มยิ้มเตรียมเดินเข้าไปในเรือนทว่า ถูกต่งฉางเม่ารั้งไว้เสียก่อน อีเหนียง ท่านพ่อกำลังคุยธุระอยู่กับท่านพี่ พวกเราค่อยมาใหม่เถิดขอรับต่งฉางเม่ากล่าว หลัวอีเหนียงอยากกล่าวสิ่งใดออกมาอีกทว่าบุตรชายส่ายหน้าให้นาง นางคิดตามแล้วจึงพยักหน้าก็ได้อีกสักครู่ค่อยมาใหม่1อีเหนียงคำเรียกขานอนุ ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่532ฝันกลางวัน กล่าวจบหลัวอีเหนียงหันไปมองพี่ชายของตัวเองเตรียมกล่าวสิ่งใดกับพี่ชายทว่า นางเห็นพี่ชายจ้องไปทางสาวใช้คนหนึ่งตาเป็นมันหลัวอีเหนียงกัดฟันกรอดเดินไปด้านหน้าหยิกแขนพี่ชายอย่างแรง หลัวกุ้ยฟู่เจ็บจึงได้สติลูบแขนที่โดนหยิกของตัวเองพลางขมวดคิ้วแน่นเหตุใดต้องหยิกข้าด้วย กลับเดี๋ยวค่อยมาหาในท่านใหม่หลัวอีเหนียงจ้องหน้าพี่ชายผู้ไม่ได้ความของตัวเองเขม็งจากนั้นสะบัดผ้าเช็ดหน้าเดินจากไปทันที หลัวกุ้ยฟู่มองไปทางชุนเถาอีกรอบเมื่อเห็นชุนเถาละสายตาจากร่างงามของหลัวอีเหนียงกลับมามองตนอีกรอบเขาจึงแส่ยะยิ้มอย่างหื่นกระหายให้ชุนเถาชุนเถารีบก้มหน้าลงทันที ชุนเถารู้สึกตกใจมาก นางไม่รู้ว่าเหตุใดสตรีที่งดงามอย่างหลัวอีเหนียงถึงได้มีพี่ชายที่ดูหื่นกามและหยาบคายเช่นนี้ ดูเหมือนว่าความหยาบคายนั้นจะฝังลึกอยู่ในตัวของคนผู้นั้นจนทำให้ผู้ที่พบเห็นรู้สึกสะอิดสะเอียน เมื่อชิวหวนเห็นกลุ่มของหลัวอีเหนียงเดินจากไปแล้ว นางจึงลูบอกของตัวเองอย่างโล่งใจพลางเดินออกมาจากด้านหลังของชุนเถากลับไปยืนเคียงข้างชุนเถาตามเดิมเอ่ยกับชุนเถาเสียงแผ่วเบาพี่ชุนเถาไม่รู้หรอกเจ้ากะว่าพี่ชายของหลัวอีเหนียงน่าหวาดกลัวเพียงใดปีที่แล้วเขาถูกใจสาวใช้ข้างกายของหลัวอีเหนียงต่อมาหลัวอีเหยียงจึงปล่อยตัวสาวใช้ผู้นั้นไปฆ่าแอบสืบจนรู้ว่าพี่ชายของหลัวอีเหนียงทรมานสาวใช้ผู้นั้นจนตายเลยเจ้ากะ หลัวอีเหนียงปิดเรื่องนี้เป็นความลับมีเพียงไม่กี่คนที่รู้เรื่องนี้เจ้ากะ ชุนเถาเลิกคิ้วพลางหันไปมองชิวหวนดังนั้นเจ้าจึงไปแอบด้านหลังข้าอย่างนั้นหรือ เดิมทีชิวหวนคิดว่าชุนเถาเป็นคนซื่อจึงอยากเล่าความลับให้นางฟังเพื่อกระชับความสัมพันธ์ของทั้งคู่นึกไม่ถึงเลยว่าชุนเถาจะไม่รับน้ำใจของนาง อีกทั้งเปิดโปงความคิดของนางเช่นนี้ ชิวหวนหน้าแดงก่ำรีบกล่าวขึ้นพวกเราไม่เหมือนกันนี่เจ้ากะพี่ชุนเถา พี่ชุนเถาเป็นสาวใช้ใหญ่ข้างกายขององค์หญิงเจิ้นกัวไม่มีผู้ใดกล้าแต่ต้องท่านทว่าพวกข้าไม่ใช่เจ้ากะ ชุนเถามองชิวหวนนิ่งจากนั้นก้มหน้าลงไม่กล่าวสิ่งใดอีกตั้งใจว่าหลังจากนี้จะอยู่ห่างจากชิวหวนให้มากที่สุดแม้ว่าสาวใช้ผู้นี้จะเป็นหลานสาวของหมัวมัวข้างกายต่งเหล่าไทจวินก็ตาม หลัวกุ้ยฟู่เดินตามน้องสาวและหลานชายไปได้ไม่ไกลก็ก้าวไปดึงชายเสื้อของน้องสาวเอ่ยถาม น้องหญิงสาวใช้ที่สวมชุดสีฟ้าอ่อนแต่งกายแตกต่างจากสาวใช้ตระกูลต่งเมื่อครู่คือสาวใช้ของผู้ใดกัน ต่งฉางเม่าได้ยินคำถามนี้ก็ไหวตัวทันรีบเอ่ยขึ้นอีเหนียงนั่นคือสาวใช้ข้างกายขององค์หญิงเจิ้นกัวท่านลุงจะหื่นกระหายอยากได้สาวใช้คนอื่นยังพอว่าทว่าหากท่านลุงทำตัวเกินขอบเขตกับสาวใช้ข้างกายขององค์หญิงเจิ้นกัวถึงเวลานั้นหากท่านพ่อไล่อีเหนียงออกจากจวนอย่าหาว่าข้าไม่เห็นแก่ความสัมพันธ์แม่ลูกไม่ข้อร้องแทนท่านนะขอรับ กล่าวจบต่งฉางเม่าสะบัดชายเสื้อเดินจากไปทันที เดิมทีต่งฉางเม่าก็ไม่เห็นด้วยที่หลัวอีเหนียงจะขอร้องให้ท่านพ่อให้ลุงของเขาไปฝึกทหารที่กองทัพเติงโจวไว้อยู่แล้วต่อมาอีเหนียงเอ่ยปากขอร้องท่านพ่อ เขากลัวว่าอีเหนียงจะพาลุงของเขามาก่อเรื่องงามหน้าจนเขาอับอายขายหน้าคนในตระกูลต่งจึงตามมาควบคุมด้วย เมื่อหลัวกุ้ยฟู่เห็นต่งฉางเม่าเดินจากไปไกลแล้วจึงหันไปบ่นกับหลัวอีเหนียงอุบอิบเจ้าดูสิดูสิว่าเจ้าคลอดสิ่งใดออกมา มันเห็นแม่แท้ๆอย่างเจ้าอยู่ในสายตาหรือไม่มันไม่เคารพข้าที่เป็นลุงแท้ๆของมันยังไม่เท่าใด แต่เหตุใดมันไม่สำนึกบ้างว่าคลอดออกมาจากท้องของผู้ใดกันแน่ หลัวอีเหนียงไม่ชอบให้ผู้อื่นต่อว่าต่งฉางเม่านางฟาดไปที่แขนของพี่ชายอย่างโมโหอย่ามาว่าฉางเม่าของข้านะหากพี่ว่าฉางเม่าอีกแม้แต่คำเดียว ข้าจะไม่ยุ่งเรื่องของพี่อีก แม้น้องหญิงน้องสาวคนดีข้าแค่โกรธแทนเจ้าเท่านั้นเองหลัวกุ้ยฟู่รีบประจบหลัวอีเหนียงน้องหญิงข้าจะบอกให้เจ้าฟังดูเหมือนว่าสาวใช้ข้างกายขององค์หญิงเจิ้นกัวผู้นั้นจะถูกใจพี่ของเจ้านะ หลัวอีเหนียงมองสำรวจพี่ชายของตัวเองตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้านางไม่ได้สังเกตว่าสาวใช้ผู้นั้นหน้าตาเป็นเช่นไรทว่าสาวใช้ผู้นั้นเป็นถึงคนข้างกายขององค์หญิงเจิ้นกัวจะมาชื่นชอบพี่ชายของตนได้อย่างไรกัน พี่ฝันกลางวันอยู่หรืออย่างไร นางถูกใจท่านอย่างนั้นหรือ หลัวอีเหนียงสะบัดผ้าเช็ดหน้าพลางแสยะยิ้มเย็น เหตุใดจะถูกใจข้ามีได้อย่างน้อยข้าก็เป็นถึงน้องเขยของใต้เท้าต่ง นางเป็นเพียงสาวใช้ข้างกายขององค์หญิงเจิ้นกัวเท่านั้นเองเมื่อหลัวกุ้ยฟู่นึกถึงใบหน้าเล็กงดงามของชุนเถาเขาก็รู้สึกคันยิบในใจเอ่ยกับหลัวอีเหนียงเสียงแผ่วเบาเจ้าลองคุยกับใต้เท้าต่งขอให้เขายกนางให้เป็นอนุของข้าดีหรือไม่เช่นนี้ เจ้าจะถือว่ามีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับองค์หญิงเจิ้นกัวนั่นคือองค์หญิงเจิ้นกัวเชียวนะ พี่เป็นบ้าไปแล้วหรืออย่างไรหลัวอีเหนียงจ้องพี่ชายของตัวเองเขม็งแสยะยิ้มเย็นก้าวเดินต่อไปด้านหน้านางเป็นสาวใช้ข้างกายขององค์หญิงเจิ้นกัว นายท่านของข้าจะตัดสินใจเรื่องนี้ได้อย่างไรพี่ฝันหวานอยู่หรือยังมีหน้าขอนางมาเป็นอนุอีกไม่ดูสารรูปของตัวเองเลย หลัวกุ้ยฟู่รีบเดินตามหลังหลัวอีเหนียงไปพลางกล่าวขึ้นเจ้ากล่าวเช่นนี้ก็ไม่ถูกหากไม่เป็นอนุเป็นเมียเอกก็ได้ ใต้เท้าตงเป็นน้าชายแท้ๆขององค์หญิงเจิ้นเก่าน้าชายแท้ๆช่วยเป็นพ่อสื่อให้สาวใช้ข้างกายของตัวเอง องค์หญิงเจิ้นกัวไม่มีทางหักหน้าน้าชายตัวเองเพียงเพราะสาวใช้คนเดียวหรอก เจ้าว่าถูกหรือไม่ เมื่อเห็นหลัวอีเหนียงเดินไปด้านหน้าต่ออย่างไม่สนใจหลัวกุ้ยฟู่กล่าวเสริมเจ้าลองคิดดูนะ บัดนี้ที่ฐานะของเจ้าในตระกูลต่งไม่มั่นคงเป็นเพราะเจ้าไม่มีตระกูลฝั่งมารดาคอยหนุนหลังหากข้ากลายเป็นสามีของสาวใช้ข้างกายขององค์หญิงเจิ้นกัวติดตามนางกลับไปยังซั่วหยางอนาคตไม่กว้างไกลกว่าอยู่ในกองทัพหรอกหรือวันหน้าข้าเป่าหูให้สาวใช้ผู้นั้นกล่าวชมเชยเจ้าต่อหน้าองค์หญิงเจิ้นกัวองค์หญิงเจิ้นกัวจะไม่กล่าวถึงเจ้ายามส่งจดหมายกลับมาเติงโจหรือหากนางกล่าวถึงเจ้า ฐานะของเจ้าจะสูงส่งขึ้นที หลัวอีเหนียงชะงักฝีเท้า นางรู้มาโดยตลอดว่าตงเหล่าไทจวินรักตงวันจวินผู้เป็นมารดาขององค์หญิงเจิ้นกัวมากตงเหล่าไทจวินจึงรักและเอ็นดูหลานสาวอย่างองค์หญิงเจิ้นกัวไปชิงเหยียนมากเช่นกัน ตงเหล่าไทจวินเป็นผู้ปกครองเรือนหลังหากตงเหล่าไทจวินออกหน้าแทนนาง นางคงอยู่ในตระกูลตงอย่างสุขสบายกว่าเดิม เมื่อเห็นว่าหลัวอีเหนียงเริ่มหวั่นไหวหลัวกุ้ยฟู่รีบกล่าวเสริมก่อนหน้านี้เจ้าบอกว่าเอาเงินไปกลบให้พี่เกือบหมดแล้วไม่ใช่หรือเจ้าลองคิดดูนะหากพี่ได้แต่งงานกับสาวใช้ข้างกายขององค์หญิงเจิ้นกัว วันหน้าหากองค์หญิงเจิ้นกัวตบรางวัลให้นางของเหล่านั้นล้วนตกเป็นของพี่ถึงเวลานั้นพี่จะแบ่งให้เจ้าเป็นค่าตอบแทนที่เจ้าเคยช่วยเหลือพี่เจ้าจะได้เชิดหน้าชูตาในตระกูลต่งได้ หลัวอีเหนียงขมวดคิ้วแน่นสะบัดผ้าเช็ดหน้าในมือหันกลับไปมองพี่ชายของตัวเองที่วันนี้แต่งตัวเป็นผู้เป็นคนกว่าทุกวันด้วยสายตาจริงจัง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ